สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับคุณครูอลิสานะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการรับชมคลิปย้อนหลัง การจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ DLTV นะคะ ระดับชั้นอนุบาลสามนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีอุปกรณ์นะคะในการรับชมเนาะ เช่น โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ มือถือ แท็บเล็ต iPad อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ก่อน ก่อนอื่นเราไปที่เบราว์เซอร์นะคะ เราพิมพ์เข้าไปว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ อ่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป DLTV นะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็คลิกไปตรงชมย้อนหลังนะคะ จากนั้นเรามาดูช่องรายการนะคะ ช่องรายการก็คืออนุบาลปีที่สามนะคะ จากนั้นเรามาเลือกตรงนี้นะคะ อ่ะ ประถมวัย สองห้าหกสามทับหนึ่งนะคะ จากนั้นเลื่อนขึ้นไปนะคะ อันนี้จะเป็นแผนการสอนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะคะ เป็นวันแรกของการเรียนออนไลน์นะคะ ก็คือวันนี้ตรงนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไป ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ คลิปนะคะ คลิปแรกก็จะเป็น ก็จะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ กิจกรรมที่สองก็จะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมที่สามก็จะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ แล้วก็กิจกรรมที่สี่ก็จะเป็นเล่นตามมุมนะคะ ผู้ปกครองสามารถรับชมได้นะคะ แล้วก็ให้เด็กได้ปฏิบัติไปพร้อมๆกับคุณครูต้นทางนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูมีเทคนิคดีๆนะคะ วิธีการรับชมย้อนหลังให้ผู้ปกครองได้เรียนรู้นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ